สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ไทยลาวทุกๆคน วันนี้เป็นวันที่ 21 พฤศจิกายน ปี พ.ศ. 2568 บ่าวต้นจะมาตอบคอมเมนต์นี้ทุกคน เพราะว่าเขาคอมเมนต์บอกว่า ทำไมต้องเรียนไทย ไทยมีดีอะไรเนาะ คือลูกสาวของบ่าวต้นเนี่ย เกิดอยู่ในประเทศไทย แล้วก็พ่อแม่ก็ทำงานอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นแล้วก็คือความคิดและความหวังของบ่าวต้นก็อยากให้ลูกบ่าวต้นนี่เรียนอยู่ในประเทศไทย เพราะอะไรเนาะ ก็คือ เราเป็นพ่อแม่ เราเป็นคนลาว เราเรียนอยู่ใน สปป.ลาว แต่สุดท้ายเราก็มาทำงานที่ประเทศไทย มาทำงานที่ประเทศไทย ภาษาไทยบางตัวเราก็อ่านไม่ได้ แต่เขียนไม่เป็น 100% เนาะ เขียนไม่เป็น 100% แต่พออ่านได้เป็นบางตัว เพราะฉะนั้นลูกของเราเนาะ เขาเกิดอยู่ในประเทศไทย พ่อแม่ก็ทำงานในประเทศไทย เราจึงมีความหวังอยากให้ลูกเรียนอยู่ในประเทศไทยทุกคน อยากให้ลูกเรียนในประเทศไทย เพราะว่าบ่าวต้นเชื่อว่าสังคมนะทุกคน ฟังดีๆ นะครับ สังคมอยู่ในประเทศไทย บ่าวต้นคิดว่าดีกว่าสังคมลาวแน่นอน อันนี้คือไม่ได้ดูถูกทุกคน เราพูดตามความเป็นจริงเนาะ สังคมอยู่ในประเทศไทย การเรียน การศึกษาอยู่ในประเทศไทยดีกว่า สปป.ลาวแน่นอน เพราะว่าอะไรทุกคน เพราะว่าบ่าวต้นเห็นเนี่ย เด็ก ป.3 เนี่ย เก่งแล้วครับทุกคน เขียนภาษาไทยได้หมดแล้ว ในขณะที่ ป.3 ที่ สปป.ลาวทุกวันนี้ เขียนชื่อตัวเองยังไม่ได้เนาะ เขียนกอไก่ ขอขวด คอควายยังไม่ได้เลย บางคน การศึกษาใน สปป.ลาวตอนนี้ไม่เหมือนตอนบ่าวต้นเรียน ตอนบ่าวต้นเรียนเนี่ย ป.3 เนี่ย บ่าวต้นเขียนภาษาลาวได้หมดแล้วเนาะ ถ้าคุณสอบไม่ได้ ก็ไม่ได้เลื่อนชั้นเนาะ แต่ทุกวันนี้ทุกคน สอบไม่ได้หรือสอบได้ ก็ไม่มีใครอยู่ห้องเดิม เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นคิดว่าการศึกษาอยู่ในประเทศไทยมันดีกว่า บางคนเขาจะคิดอีกว่าถ้าเรียนในประเทศไทยไปทำงานที่ลาวได้ไหม ถ้าคุณเรียนจบปริญญาตรีนะ ถ้าคุณเรียนจบปริญญาตรีในประเทศไทย หางานได้เยอะแยะ หางานได้เยอะแยะ ถ้าคุณเก่งพอเนาะ จบปริญญาตรีเนี่ย มีบริษัท หรือว่าสำนักงานต่างๆ อยู่ในประเทศไทยเนี่ย จองคุณเลยเนาะ ถ้าคุณเรียนจบปริญญาตรี คุณมีความรู้ความสามารถพอ สมมุติว่าถ้าเกิดอยากไปอยู่ สปป.ลาว เรียนจบปริญญาตรีแล้ว คือมีบริษัทของประเทศไทยเนี่ยไปลงทุนที่ สปป.ลาวเยอะแยะ เยอะแยะมากมาย ถ้าสมมุติว่าคนจบปริญญาตรีอยู่ที่ลาว กับจบปริญญาตรีอยู่ที่ไทย แล้วมีบริษัทไทยไปลงทุนที่ลาว สองคนนี้ไปสมัคร คนที่จบปริญญาตรีอยู่ที่ลาว กับคนจบปริญญาตรีอยู่ที่ไทย บริษัทของคนไทยจะรับคนไหน จะรับคนไหน บ่าวต้นเชื่อ 100% ว่าเขารับคนจบปริญญาตรีที่ประเทศไทยแน่นอนเนาะ รับคนจบปริญญาตรีที่ไทยแน่นอน ถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากกลับเนาะ เราไม่อยากกลับ เขาอาจจะเรียนจบมหาลัยที่นี่เนาะ ปริญญาตรีที่นี่ เขาอาจจะมีครอบครัว เขาอาจจะมีแฟนแต่งงานอยู่ที่นี่ ก็เป็นไปได้ทุกคนเนาะ เพราะว่าเขาเกิดที่นี่ เขาซึมซับวัฒนธรรมที่นี่ เขาเรียนรู้นิสัยของผู้คนอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นแล้วการเรียนอยู่ที่นี่ บ่าวต้นคิดว่าเป็นทางออกที่ดีสำหรับลูกสาวบ่าวต้นเนาะ สำหรับลูกสาวบ่าวต้น การศึกษา การงาน มันเทียบกับลาวเทียบไม่ติดหรอกครับเนาะ ประเทศลาวนี่เทียบไม่ติดเลย อันนี้คือเราไม่ได้อวยนะครับทุกคน เพราะว่าบ่าวต้นก็อยู่ประเทศไทย 20 กว่าปีแล้ว บ่าวต้นรู้ บ่าวต้นดูเนาะ บ่าวต้นมีตา บ่าวต้นมีหู บ่าวต้นดู บ่าวต้นวิเคราะห์ว่าคนไทยเขาใช้ชีวิตยังไง เขาหาเงินยังไง ความรู้ความสามารถเขาเป็นแบบไหน ซึ่งมันแตกต่างกันมากทุกคน คนเหมือนกัน แต่ว่าความรู้ความสามารถมันจะแตกต่างกันมาก ถ้าคนมีการศึกษา ถ้าคนได้เรียนในระบบการศึกษาที่ดีๆ ความรู้ความสามารถเขาจะต่างกันเยอะทุกคนเนาะ ต่างกันเยอะ เหมือนบ่าวต้นเนี่ย ถ้าบ่าวต้นไปเทียบกับคนไทยเนี่ย ที่จบ ม.2 ด้วยกันเนี่ย จบ ม.2 เหมือนบ่าวต้นเนี่ย โอ้โห บ่าวต้น เขาชนะบ่าวต้นขาดลอยเนาะ เขาชนะบ่าวต้นขาดลอย เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละทุกคน บ่าวต้นถึงอยากให้ลูกสาวของบ่าวต้นเรียนอยู่ในประเทศไทย บางคนคิดว่า มีคนลาวคอมเมนต์อีกว่าเรียนอยู่ในประเทศไทยหวังสัญชาติไทยไหม อันนี้มันก็แล้วแต่ทุกคน มันก็แล้วแต่เนาะ ทุกคนนะมันอยากได้สิ่งที่ดีอยู่แล้วเนาะ ทุกคนนะมันอยากได้สิ่งที่ดีกับชีวิตอยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตเนาะ เหมือนบ่าวต้นพูดมานั่นแหละ บางทีเขาจบปริญญาตรีมา เขาโตมา เขาอาจจะมีแฟนที่นี่ เขาอาจจะมีครอบครัวที่นี่ มันก็เป็นสิทธิของลูก ขอแค่ พ่อแม่ก็ไม่ได้หวังอะไรเนาะ ขอแค่ชีวิตลูกมีชีวิตที่ดี มีอนาคตที่ดี เลี้ยงลูกให้โต ส่งให้เขาเรียน ได้รับเรียน ได้รับการศึกษา มันก็แค่นั้นแหละหน้าที่ของพ่อแม่เนาะ มันก็แค่นั้นครับทุกคน มันเป็นเรื่องของอนาคตของลูกแล้วแต่เนาะ การเรียนอยู่ในประเทศไทยมันมีสิ่ง ที่เราจะพัฒนาไปได้หลายอย่างเนาะ จะพัฒนาไปหลายๆ อย่างทุกคน เราทำงานอยู่ที่นี่ ไม่รู้เราจะกลับบ้านตอนไหน ถ้าเราส่งลูกเราที่บ้าน ส่งลูกเราไปเรียนที่บ้าน แต่ว่าเราก็ยังทำงานที่นี่ และใครล่ะจะดูแลลูกเราที่บ้าน เพราะฉะนั้นแล้วบ่าวต้นจึงอยากให้ลูกสาวของบ่าวต้นเนี่ยเรียนอยู่ที่นี่ครับทุกคน พี่น้อง FC ไทยทุกๆ คนก็สนับสนุนให้เรียนอยู่ที่นี่ พี่น้อง FC ไทยหลายๆ คนเขาก็รัก แสดงความคิดความเห็น บ่าวต้นสัมผัสได้ว่าพี่น้อง FC คนไทยเขาก็รักน้องเมษา เพราะว่าน้องเมษาเกิดอยู่ในผืนแผ่นดินไทยเนาะ เกิดในผืนแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นแล้ววัฒนธรรมนิสัยของน้องเป็นคนไทยแน่นอนเนาะ ต่างแต่ว่าไม่มีบัตรประชาชนไม่เป็นไรครับทุกคน ขอแค่ลูกสาวของบ่าวต้นเนี่ยมีนิสัยแบบคนไทย อ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักสัมมาคารวะ ไปลามาไหว้ แค่นั้นครับทุกคน บ่าวต้นภูมิใจครับ บ่าวต้นภูมิใจ การเรียนอยู่ที่ สปป. ลาวเนี่ย เด็กยกมือไหว้ยังไม่เป็นเลยครับ อ่อนน้อมถ่อมตนยังไม่เป็นเลยครับ ไปลามาไหว้ยังไม่เป็นเลยครับ ยังไม่รู้จักยกมือขอบคุณผู้ใหญ่ เวลาผู้ใหญ่ให้ของเลยครับ นี่แหละสิ่งที่มันแตกต่างกันนะ อย่าถามว่าเรียนที่ไทยมันได้อะไร มันได้เยอะแยะครับทุกคน มันได้คำว่าการเป็นคนที่มีคุณภาพ การศึกษาที่มีคุณภาพ การเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ อนาคตที่สดใส นี่แหละทุกคนที่บ่าวต้นอยากให้ลูกสาวของบ่าวต้นเรียนที่ประเทศไทย หลายๆ อย่างที่เขาจะได้รับจากประเทศไทย นิสัย การศึกษา การวางตัว ความคิดความอ่าน การที่คนอยู่ในเมืองกับคนอยู่บ้านนอกเนี่ย ความรู้ความสามารถ และการเอาตัวรอดมันแตกต่างกันครับทุกคน มันแตกต่างกันครับ หรือว่าไม่จริง บ่าวต้นสังเกตเห็นว่าเด็กน้อยในเมืองกับเด็กน้อยบ้านนอก การเอาตัวรอดมันแตกต่างกันครับ โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นจะออกมาตอบคอมเมนต์ของหนุ่มลาวคนนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวต้นก็ขอลาพี่น้องไปเพียงแต่เท่านี้ สวัสดีครับผม